เหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วก็ผลลัพธ์มันเป็นที่ประจักษ์นะครับตามที่ผมบอกว่ารายได้มันมีการจ่ายออกไปแล้วณปัจจุบันสี่ร้อยกว่าล้านบาทนะครับ รายได้แนะนำตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้ยังไงครับเมื่อเราเข้ามานะครับเป็นสมาชิก ซื้อลิขสิทธิ์กับ OXCASH เนี่ยสองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ หลังจากที่ท่านเปิดกระเป๋าตอนลิงก์โปรนะครับ ท่านก็ นะครับทำตามขั้นตอนครับเปิดกระเป๋าผ่าน Play Store นะครับกระเป๋าตอนลิงก์โปรแล้วก็เอาเงินเข้าไปในระบบประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เหรียญนะครับเพื่อทำการ register ผ่านลิงก์ผู้แนะนำท่านจะมีลิงก์ผู้แนะนำนะคนที่จะสมัครถ้าท่านไม่มีลิงก์ผู้แนะนำท่านก็จะสมัครไม่ได้ครับทุกอย่างเป็นการเชื่อมโยง นะครับผ่านผู้แนะนำนะครับ แล้วท่านก็ นะครับเชื่อมโยงไปสู่การ register นะครับจนเกิดการ login ไปเอารหัสลิงก์ของท่านเพื่อไปขยายงานเมื่อท่านได้ลิงก์ในการขยายงานนะครับหลังจากที่ท่าน ทำการสมัครโดยใช้เงินสองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ บวกกับค่าจัดการประมาณหนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับรวมแล้วประมาณสามร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ในการ นะครับ register สู่การเป็นสมาชิกกับ OXCASH ของเรานะครับหรือซื้อลิขสิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับท่านก็เอาลิงก์ของท่านนะครับหลังจาก login เข้าไปได้เนี่ย นะครับเปิดรหัสได้ท่านก็เอาล็อก login เอาละ รหัสที่เป็นรหัสลิงก์นะเชื่อมมาให้กับ A นะสมมติท่านแนะนำ A คนที่ท่านรักครับ A ก็ทำเหมือนท่านครับเปิดกระเป๋าตอนลิงก์โปรผ่าน Play Store นะครับเอาเงินเข้าไปประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เพื่อทำการ register ในการสมัคร ซื้อลิขสิทธิ์กับ OXCASH นะครับโดยผ่านลิงก์ของท่านนะครับหลังจากที่ท่านส่งลิงก์ให้ A A จะอยู่ที่ไหนไม่สนไม่ไม่สำคัญครับ นะเมื่อ A ได้ลิงก์ของท่าน A ก็สามารถสมัครได้นะครับเชื่อมโยงไปเมื่อ A สมัครได้สำเร็จนะครับตามที่ท่าน ตามขั้นตอนที่ท่านได้สมัครเหมือนกันเลยครับ A ก็จะส่งเงินกับท่าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ทันทีครับ แปดสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับเมื่อ A สมัคร ประมาณไม่เกินสองนาทีครับถ้าระบบของ โทรศัพท์ไม่มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหาเรื่องแรมนะครับที่ช้าหรืออืดจนเกินไปเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกิน สองนาทีครับ A จะได้ค่าแนะนำทันทีจากการเชื่อมโยงจากกระเป๋าตอนลิงก์โปรของ A สู่กระเป๋าตอนลิงก์ โปรนะครับ ที่ได้เปิดไว้ของเราครับ ทันทีครับ นะเป็นระบบ peer to peer นะครับผ่านทอนบล็อกเชนไม่ได้ผ่านเจ้าของไม่ได้ผ่านบริษัทนะครับทุกอย่างจ่าย เชื่อมโยงกันและจ่ายทันทีภายในไม่เกินสองนาทีถ้าระบบทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เราจะได้เงินจาก A เป็นค่าแนะนำแปดสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เอาลิงก์ของเราไปเชื่อมโยงส่งต่อให้คนที่เรารักอีกคนหนึ่งคือ B B ก็จะส่ง รายได้กับเราครับเป็นค่าแนะนำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ แปดสิบ ที เอ็กซ์ เหมือนกันครับเมื่อ B ทำตามขั้นตอนเหมือนกับเราเลยผ่านลิงก์ที่เราได้เชื่อมโยงไปไม่ว่า B จะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับถ้า B ได้ลิงก์จากเราและ B ทำถูกต้องนะครับ B ก็จะส่งข้อมูลให้เรานะครับในเรื่องของรายได้ผ่านกระเป๋าสู่กระเป๋าแบบ peer to peer ทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ ที เอ็กซ์ ครับนั่นคือรายได้ของเราครับแค่สองคนจากการแนะนำตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในชั้นที่หนึ่งเรามีนะครับสองร้อย ที เอ็กซ์ ที่เข้ามาสู่ภายใต้ชั้นที่หนึ่งของเราสองคนนะครับคนละสองร้อยก็เป็นสี่ร้อย สี่ร้อยคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบนั่นคือรายได้ของเราแค่สองคนนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านบางคนแนะนำมากกว่าสิบคนเยอะแยะมากนะครับเฉลี่ยและบางคนเกินสิบนะครับเพราะฉะนั้นการที่สองคนนั่นคือออเดิร์ฟนะครับสำหรับบางคนเท่านั้นเองเพราะว่า OXCASH เราใช้ทุนในการทำการเริ่มต้นเพียงแค่สองร้อย ที ไอ นะครับซึ่งไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับจากมูลค่าของเหรียญ สองจุดสี่ นะครับในปัจจุบันนี้ไม่ได้ถึงพันเลยเพราะฉะนั้นการเกิดรายได้เพียงใช้เงินหลักพันหรือนะครับหรือหลัก น้อยกว่าพันนิดๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ ยุ่งยากสำหรับคนอย่างเรานะครับเพราะบางครั้งเราลงทุนเกินพันเยอะนะครับกับแพลตฟอร์มที่เราได้รู้จักเนี่ยเราบางคนลงทุนเป็นหมื่นก็มีนะครับเพราะว่าการซื้อ ธุรกิจนะครับด้วยเงินหลักร้อยหรือหลักพันเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่ต่ำมากแต่สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้จริงๆนะครับมากมายอย่างที่เราได้ไปจักชัดเจนนะครับวันนี้นะครับรายได้ ค่าแนะนำเรารู้อยู่แล้วเรามาดูรายได้ภายใต้องค์กร หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือรายได้จากโบนัสบริหารองค์กรนะครับตัวเราครับในชั้นที่หนึ่งครับ สองร้อย ที ไอ ครับเราขยายงานในรูปแบบของ ผังอะไรครับผัง binary matrix เป็น matrix นะครับไม่ใช่ auto run นะครับเป็น matrix ชั้นที่หนึ่ง สองครับ binary matrix ก็คือชั้นลูกครับเราก็ จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในชั้นนี้นะครับแต่ชั้นที่หนึ่งมีสองรหัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยเท่าไหร่ครับสิบ ที ไอ หนึ่งก็ได้สิบครับสองก็ได้สิบก็กลายเป็นยี่สิบ ที ไอ ในชั้นที่หนึ่งครับชั้นที่สองครับมีสี่ครับจากสองเป็นสี่ครับแตกตัวออกไปนะครับในชั้นที่สองจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยเท่าไหร่ครับยี่สิบครับสามก็ได้ยี่สิบ ที ไอ ครับสี่ก็ได้ยี่สิบ ห้าก็ได้ยี่สิบ หกก็ได้ยี่สิบรวมเป็นแปดสิบ ที ไอ ในชั้นที่สองครับ ไปดูชั้นที่สามครับจาก สองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดครับ นะครับทุกอย่างนะครับมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นทวีคูณนะครับทวีคูณครับท่านลองดูครับชั้นที่หนึ่ง ห้าชั้นที่สอง สิบชั้นที่สามคือยี่สิบเลยนะครับ ท่านได้ถึงยี่สิบเลยครับเพิ่มทวีคูณเลยนะครับ สามร้อยยี่สิบ ที เอ็กซ์ ในชั้นที่สามนะครับชั้นที่สามมีแปดรหัสครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับชั้นนี้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยก็คือสี่สิบ ที เอ็กซ์ ครับเจ็ดก็ได้สี่สิบ แปดก็ได้สี่สิบ เก้าก็ได้สี่สิบ สิบก็ได้สี่สิบจาก คนเหล่านี้ที่ส่งถึงเราครับนะไม่ว่ารหัสไหนที่ active ครับ ส่งถึงเราทันทีครับไม่ได้รอนะครับไม่ต้องรอเรียงเต็มชั้นไม่ต้องรอ run เต็มแผงนะครับหรือจับคู่จ่ายเหมือนกับแพลตฟอร์มทั่วไปเราจ่ายทันทีที่เกิดการ active นะ active รหัสไหนก็จ่ายเท่านั้นจ่ายรหัสนั้นจ่ายทันทีไม่มีการรีรอไม่มี เวลานะครับไม่ใช่ว่า เมื่อ Active แล้วนะครับต้องรอหนึ่งชั่วโมงถึงจะจ่ายไม่ต้องครับ Active แล้วจ่ายทันทีนะครับเป็นวินาทีเลยนั่นคือ OXCASH นะครับของจริงที่ได้จริงๆนะครับสามร้อยยี่สิบ ที เอ็กซ์ คือชั้นที่สามที่ได้ทั้งหมดนะครับจากแปดรหัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรหัสนะครับไปดูชั้นสุดท้ายครับชั้นที่สี่ครับ สิบหกรหัสครับ จากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดจากแปดเป็นสิบหกเลยครับแต่ในชั้นนี้เราจะจ่ายทั้งหมด สิบสองรหัสครับจากสิบหกรหัสเราจ่ายสิบสองรหัสในชั้นที่สี่เราจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของสองร้อยก็คือรหัสละห้าสิบ ห้าสิบ ที ไอ คูณสิบสองเท่าไหร่ครับสิบสอง ห้า หกสิบก็คือหกร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับหกร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ท่านได้ทันทีครับที่ Active นะครับ ทุกรหัสได้ Active รหัสไหนก็ได้รหัสนั้นนะครับไม่ต้องรอเต็มชั้นนะครับถึงได้หกร้อยนะครับ สิบห้า Active ก็ได้ห้าสิบ ที เอ็กซ์ นะครับสิบหก Active ก็ได้ห้าสิบ ที เอ็กซ์ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเงินจะเข้าแบบ Real Time ไม่มีการรอเต็มชั้นรันเต็มแผงนะครับและที่เหลือเลยครับ นะครับที่เหลือหายไปไหนอีกสี่รหัสสี่รหัสนี้เราเอาไป rebooking หรือเป็นรหัสต่ออายุกับท่านสี่รหัสเพื่อสร้างรายได้ซ้ำกับท่านนะครับนี่แหละครับคือ passive income ขนาดแท้เพราะว่ารายได้ของท่านจะเกิดขึ้น นะครับแบบตลอดชีวิตเลย นะครับในผัง แต่ละสล็อตตลอดไปนะครับสี่เม็ดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรหัสแห่งการ rebooking นะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับรหัสละห้าสิบ ที เอ็กซ์ รวมเป็นสองร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อเต็มสี่ชั้นครับ ผังจะเกิดการล้างอัตโนมัติจากโปรแกรมที่วางไว้เมื่อเต็มสี่ชั้นรายได้ท่านรับเต็มเต็มไปแล้วเนี่ยนะครับชั้นที่หนึ่ง ยี่สิบชั้นสอง แปดสิบชั้นสาม สามร้อยยี่สิบชั้นสี่ หกร้อยรวมเป็น หนึ่งพันยี่สิบ เนี่ย มันถูกจ่ายเข้าไปสู่กระเป๋าทันทีเมื่อทุกอย่างจ่ายเรียบร้อยระบบจะล้างผังออกไปครับ เท่ากับผังนี้ หายวับไป นะครับโดยมีสี่เม็ดสุดท้ายเนี่ยสี่รหัสท้ายไปต่ออายุกับท่านหรือเป็นรหัส rebooking สร้างตัวท่านให้เกิดขึ้นใหม่ครับ ในผังเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเกิดขึ้นใหม่ปุ๊บมันก็ต่อยอดไปสู่รายได้ให้กับใครครับ ตัวท่านเองในอนาคตเหมือนเดิมครับ นะครับเกิดรายได้ใหม่ในผังเดิมเหมือนเดิม นะครับ หลังจากที่ผังนี้ถูกล้างไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้กับท่าน เมื่อเริ่มต้นใหม่ สองร้อย เอ็กซ์ มันก็เกิดผลของการต่อยอดแบ่งปันไปยังสี่ชั้นบนแล้วก็ สี่ชั้นล่างที่เชื่อมโยงลงมานะครับสี่ชั้นบนก็เป็นใครครับเพราะว่าท่านจะเกิดเริ่มต้นใหม่นะครับจากเงินสองร้อยก็เหมือนกับ ตัวท่านเริ่มต้นพอเริ่มต้นปุ๊บมันจะเกิดการแบ่งปันรายได้ในเรื่องของค่าแนะนำไปยัง คนที่แนะนำท่านนะครับก็จะได้รับรายได้ตลอดไป ที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดการ rebooking เมื่อเต็มสี่ชั้น นะครับ แล้วก็เกิดผังใหม่ขึ้นมาเนี่ยสองร้อย ที เอ็กซ์ จะเป็นการต่อยอดให้กับ องค์กร ที่เชื่อมโยงกับท่านสี่ชั้นบน นะครับเพราะฉะนั้นรายได้ที่เกิดขึ้นท่านก็จะเกิดรายได้ในสี่ชั้นล่าง นะครับเชื่อมโยงกันไปครับ แล้วไปดูครับการเกิดรายได้เกิดอย่างไร นะครับเมื่อเต็มสี่ชั้นท่านก็ต่ออายุอัตโนมัติแล้วก็ เป็นรอบของการเกิดรายได้ในรอบต่อไปครับไปดูว่าการเกิดรายได้เกิดได้อย่างไรภายใต้ผังองค์กรสี่ชั้นครับ มันจะเกิดสีขาวครับถ้าท่านแนะนำตรงครับในผังท่านจะเห็นเป็นสีขาวเป็นสายงานแนะนำตรงครับนะครับหรือการสปอนเซอร์ตรงนะครับสีฟ้านะครับเป็นการเชื่อมโยงจากการไหลจากข้างบนครับ upline ของท่านที่เชื่อมโยงมาสู่การเกิดรายได้ให้กับท่านใน สี่ชั้นล่างของท่านเป็นสีฟ้านะเพราะบางท่านผู้นำนะครับ upline ท่านเป็นระดับผู้นำ เกรด A ที่มีสมาชิกดั้งเดิมนะต่อยอดเชื่อมโยงมาเป็นพันรหัสก็มีพันคนก็มีครับไม่ใช่แค่สามสิบแน่นอนนะครับเพราะสี่ชั้นใช้แค่สามสิบแต่บางคนเนี่ยครับเป็นผู้นำระดับ พรีเมียมครับ นะครับมีองค์กรเป็นพันเป็นหมื่นจากธุรกิจอื่นๆพอบอกเล่าเรื่องราว OXCASH ไปใช้เงินลงทุนไม่ถึงพันไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับถ้าบอกอย่างเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เกิดการเชื่อมโยงของรายได้ได้เพราะว่าทุกคนมีแค่สามสิบรหัสในสี่ชั้นมันก็เกิดการไหลล้นตามลำดับเชื่อมโยงลงมานะครับจาก upline ลงมาก็เป็นสีฟ้าจาก downline ที่ท่านแนะนำมาเป็น downline ที่เก่งมากเลยระดับเกรดพรีเมียมนะครับมีองค์กรเป็นร้อยเป็นพันและใช้แค่สามสิบคนเมื่อมันล้นมันก็เชื่อมโยงหาท่านได้ นะครับในอยู่ในชั้นของท่านถ้าเป็นสีส้มก็ล้นจากข้างล่าง นะครับจาก downline ช่วยมาซึ่งมันก็มีเยอะแยะมากที่ downline เก่งๆนะครับที่เชื่อมโยงมาสู่การรับรายได้และสีเขียวล้นแบบอิสระนะครับนั่นคือการเกิดทิศทางเกิดรายได้ถึงสี่ นะครับสี่ทิศทางคือแนะนำโดยตรงนะครับสีขาวสีฟ้าจาก upline ที่เชื่อมโยงลงมาเป็นการแบ่งปันนะครับสีส้มเป็นการแบ่งปันจาก downline ที่ ส่งมาให้กับเรานะครับเพราะว่ามันเชื่อมโยงสี่ชั้นบนและสี่ชั้นล่างนั่นเป็นมิติของการแบ่งปันที่ยิ่งใหญ่มากกับ OXCASH นะครับ มาสู่ นะครับในเรื่องของสล็อตนะครับ แต่ละสล็อตเรามีทั้งหมดสิบห้าสล็อตแล้วเราจะเกิดรายได้ยังไงของแต่ละสล็อตครับเรามาดูกันครับ สล็อตที่หนึ่งครับ สองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ครับจะเกิดการ รายได้นะครับ หนึ่งพันยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ต่อรอบนะครับเมื่อเต็มสี่ชั้นสามสิบรหัสนะครับเราก็ไปดูสล็อตที่สองครับ เราลงทุน up slot ที่ สี่ร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ครับเราจะเกิดรายได้ต่อรอบเมื่อเต็มสี่ชั้นสามสิบรหัสอยู่ที่ สองพันสี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ครับ นะครับสล็อตที่สามเท่าไหร่ครับ แปดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ที่เรา up ขึ้นมานะครับเมื่อท่านมีรายได้นะครับรายได้ทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นยากเลยครับแค่ท่านมีคนที่แนะนำสิบคนนะครับในสล็อตที่หนึ่งแล้วเกิดการ rebooking เต็มสี่ชั้นสามสิบรหัสเนี่ย ท่านได้ หนึ่งพันยี่สิบ บวกกับแปด สิบต่อคนนะครับ นะครับที่เป็นค่าแนะนำสคูลสิบคนก็เป็นแปดร้อยแล้วครับถ้าท่านแนะนำสิบคนก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับบวกแปดร้อยไปจากสิบคนที่ท่านแนะนำท่านก็เอาสามารถเอารายได้ในจุดนี้ครับมา up slot ที่สองที่สามไปแล้วครับเพราะสล็อตที่สองที่สามใช้เพียง หนึ่งพันสองร้อย ที ไอ เอ็กซ์ เท่านั้นเองแต่ท่านได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับบวกกับค่าแก๊สอีกเท่าไหร่ครับสล็อตละหกสิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ กลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นั่นคือรายได้ที่เกิดขึ้นของ ของท่านที่เอามาเชื่อมโยงสู่การอัพสล็อตที่สองที่สามนะครับเพราะฉะนั้นการเกิดรายได้นั้นท่านไม่ต้องกลัวครับถ้าท่านต่อยอดจากสล็อตที่หนึ่งมาได้เนี่ยแล้วก็มีการจัดการที่เป็นระบบ ท่านได้แน่ๆครับในการอัพสล็อตที่สองที่สามหรือมากกว่านั้นครับด้วยประสิทธิภาพของรายได้ที่เกิดขึ้นที่ไต่ลำดับขึ้นมาสล็อตที่สี่ครับ หนึ่งพันหกร้อย ที เอ็กซ์ ครับท่านก็จะได้รายได้ต่อรอบนะครับ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ที เอ็กซ์ ครับต่อรอบครับในสล็อตที่สี่ครับ นะครับแค่สล็อตที่เดียวนะครับต่อรอบสล็อตที่ห้าครับที่ท่านอัปเกรดขึ้นมาครับ สามพันสองร้อย ที เอ็กซ์ จากรายได้ที่เกิดขึ้นในสี่สล็อตเอามาอัปเกรดสู่สล็อตที่ห้า สามพันสองร้อยเนี่ยท่านจะได้ต่อรอบของสล็อตที่ห้าสล็อตเดียวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ นะครับสล็อตที่หกแล้วครับ หกพันสี่ร้อย ที เอ็กซ์ ท่านได้รายได้ต่อรอบของสล็อตที่หกที่ สามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ที เอ็กซ์ นั่นคือรายได้ต่อรอบนะครับไม่เกี่ยวกับสล็อตที่หนึ่งถึงสล็อตที่ห้าด้วยนะสล็อตที่เจ็ดครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ที เอ็กซ์ ครับท่านได้รายได้ต่อรอบอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ ที เอ็กซ์ นะครับ สล็อตที่แปดครับ ซึ่งเป็นสล็อตที่สร้างรายได้หลักแสนหลักล้านนะครับ ของมนุษย์เงินล้านมนุษย์เงินแสนของเรานะครับจำนวน สองร้อย สามร้อย คนที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านได้รายได้เท่าไหร่ครับ ต่อรอบอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ที ไอ ครับจากการลงทุนอัพสล็อตเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน ครับในแค่สล็อตที่แปดนะครับสล็อตที่เก้าครับท่านอัพสล็อตจากรายได้ของสล็อตที่หนึ่งถึงสล็อตที่แปดมาต่อยอดสู่สล็อตที่เก้า ห้าพัน ที ไอ ครับโทษทีครับ ห้าหมื่น ที ไอ ครับในสล็อตที่เก้าซึ่งเป็นสล็อตของมนุษย์เงินล้าน นะมนุษย์เงินล้านเนี่ยครับส่วนใหญ่อยู่ในสล็อตที่เก้านะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ จะมีรายได้ต่อรอบอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ที ไอ นั่นคือรายได้แค่ค่า อะไรครับโบนัสบริหารองค์กรเท่านั้นไม่เกี่ยวค่าแนะนำนะครับยังได้แค่นี้เลยครับแค่สล็อตที่เก้าสล็อตที่สิบครับ หนึ่งแสน ที เอ็กซ์ ท่านได้ต่อรอบอยู่ที่ ห้าแสน หนึ่งหมื่น ที เอ็กซ์ ครับสล็อตที่สิบเอ็ดแล้วครับ สองแสน ที เอ็กซ์ ท่านได้ต่อรอบอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่น ที เอ็กซ์ นะครับนั่นคือรายได้ที่เกิดการต่อยอดจากสล็อตล่างๆขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับสล็อตสิบสองครับ สี่แสน ที เอ็กซ์ ครับซึ่งเป็นสล็อตของผู้นำระดับสูงของเราตอนนี้ ส่วนใหญ่อยู่เกินสิบสองไปแล้วนะครับ สี่แสน ที เอ็กซ์ จะได้รายได้ต่อรอบอยู่ที่ สองล้านสี่หมื่น ที ไอ ต่อรอบนะครับนะครับไม่รวมสล็อตที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดด้วยสล็อตสิบสามครับ แปดแสน ที เอ็กซ์ ท่านได้ต่อรอบของการ rebooking สิบสอง สามสิบรหัสสี่ชั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่ล้านแปดหมื่น ที เอ็กซ์ ครับต่อรอบนะครับ สล็อตที่สิบสี่ครับสล็อตที่นี้อยู่ที่การอัพสล็อตที่หนึ่งล้านห้าแสน ที เอ็กซ์ แต่ท่านได้ถึง เจ็ดล้าน หกแสนห้าหมื่น ที เอ็กซ์ ครับนะครับ ต่อรอบนะครับไม่เกี่ยวกับสล็อตอื่นๆด้วยนะครับสล็อตที่สิบห้าสูงสุดครับ สามล้าน ที เอ็กซ์ ท่านได้ต่อรอบอยู่ที่ สิบห้าล้านสามแสน ที เอ็กซ์ เลย นะครับนั่นคือต่อรอบนะครับแล้วมีองค์ประกอบรายได้มากถึงสิบ ห้าสล็อตนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ของท่านสามารถเติมเต็มมากกว่าห้าสิบล้านได้เลย จากการที่ท่านทำงานแล้วก็ทีมงานท่านมีการจัดการที่ดีนะครับเข้าใจเข้าถึงในเรื่องของแผนการสร้างรายได้รู้จริงรู้ลึกนะครับท่านจะได้รายได้แบบ ครบทุกมิตินะครับนั่นคือช่องทางของรายได้ซึ่งไม่รวม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าแนะนำด้วยครับวันนี้สำหรับท่านที่เป็นนักลงทุนนะครับเรามาดูกันว่าถ้าท่านมีเงินแล้วท่านจะมาเริ่มต้นจากสองร้อยมันช้าไปครับบางคนต้องการเริ่มต้นที่สามสล็อตนะสองร้อย สี่ร้อย แปดร้อยท่านก็ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เพื่อรับรายได้ต่อรอบรวมสามสล็อตอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ครับถ้าเป็นห้าสล็อตแหละครับเพิ่ม หนึ่งพันหกร้อย เพิ่ม สามพันสองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับห้าสล็อตท่านลงทุนอยู่ที่ หกพันสองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ครับเพื่อรับรายได้ต่อรอบของห้าสล็อตรวมกันอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ครับ แต่บางคนไม่ใช่ครับมีมากกว่านั้นครับมีแปดสล็อตครับต้องการลงทุนแปดสล็อตจากเงินที่มีอยู่มากมายนะครับ ก็เพิ่มไปเท่าไหร่ครับ แปดสล็อตก็คือเพิ่ม หกพันสี่ร้อย นะครับ ในสล็อตที่หกครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับในสล็อตที่แปดนะครับท่านลงทุนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นสี่ร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ครับเพื่อรับรายได้ต่อรอบอยู่ที่ สองหมื่น โทษทีครับ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ครับนั่นคือต่อรอบนะครับของแปดสล็อตที่ทำงาน นะครับเต็มสี่ชั้นสามสิบรหัสพร้อมกัน นะครับทั้งแปดสล็อตท่านจะได้รวมกัน สอง แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ครับนะครับ